โอ้โหคุณผู้ชมครับโอ้โหเปิด EP มานี่ผมรู้สึกถึงบรรยากาศปาร์ตี้เลยนะเพราะว่ามันใกล้จะปีใหม่นะครับแล้วก็มีคริสต์มาสด้วยนะครับลมหนาวโชยมาแล้วนะครับก็จัดปาร์ตี้ก็ดูกันนิดนึงนะครับระยะห่างนะครับนิดนึงนะครับแต่ว่าอาหารยังไงเราก็ต้องมีครับผมวันนี้มอสมี2เมนูนะครับที่จะมาทำให้ทุกคนได้ชมกันนะครับติดตามให้ได้นะครับ ปฏิภาณจานเด็ด ถ้าเกิดว่าคริสต์มาสผมบอกไม่ต้องเลยครับไม่ต้องคิดมากนะครับเมนูง่ายๆนะครับที่ผมแนะนำรับรองเด็ดแน่นอนนะครับก็คือขนมปังแกงกะหรี่ปูนิ่มพูดถึงของทอดนะครับโอ้โหแน่นอนที่สุดนะครับเราจะต้องใช้น้ำมันที่มีคุณภาพอย่างน้ำมันพืชตราเกสรนะครับจุดเริ่มต้นของความอร่อยนะครับเป็นน้ำมันพืชที่ทนความร้อนสูงนะครับแล้วเวลาทอดนะครับก็จะไม่ดำนะครับขวดนี้นะครับได้ทั้งผัดและทอดนะครับแหมตรงใจคนเข้าครัวแน่นอนนะครับเอาละเราจะเริ่มนะครับเราตั้งกระทะนะครับแล้วก็เทน้ำมันพืชตราเกสรลงไปนะครับสังเกตง่ายๆนะครับน้ำมันพืชนี่นะครับที่มีคุณภาพนะครับจะสีอ่อนใสแล้วน้ำมันพืชตราเกสรเนี่ยนะครับมีโอเมก้า3 6 9 แล้วก็มีวิตามิน E สูงอีกด้วยนะครับโอ้โหมีคุณประโยชน์มากมายเลยนะฮะแล้วเวลานำไปประกอบอาหารนะครับพอทอดอาหารออกมาแล้วครับอาหารก็จะมีสีเหลืองสวยน่ารับประทานนะครับแล้วที่สำคัญนะครับจะปราศจากไขมันทรานแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะครับช่วงที่เรารอน้ำมันร้อนนะครับเรามาผสมซอสแกงกะหรี่ก่อนดีกว่านะครับ เราใช้ไข่ลงไปก่อนเลย นะครับแล้วก็ใส่นมลงไปนะครับ ผมใช้ไข่เป็ดนะครับสีมันจะสวยเลย แล้วก็ ปรุงรสด้วยน้ำพริกเผาครับ โอ้โหตอนนี้สีขึ้นเลย พริกเผาก็จะมีครบรสนะครับมีทั้งเผ็ดหวานเค็มมันแล้วก็สุดท้ายก็คือผงกะหรี่นะครับผสมลงไปครับ ปึ๊บนี่ โอ้โห กลิ่นแบบ ไทยๆมากเอาแล้วเราก็ได้ซอสผงกะหรี่นะครับตามที่ต้องการแล้วนะครับ แล้วครับเราปูนิ่มที่เราเตรียมเอาไว้นะครับที่เจาะน้ำออกมาแล้วนะครับ ซับอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ไปคลุกแป้งนะครับ แล้วก็ลงไปใน อันนี้ชุบแป้งเลยครับ เราใช้น้ำมันพืชตราเกสรนะครับกลิ่นน้ำมันของเขานะครับจะไม่รบกวนกลิ่นอาหารที่เราทอดเลยนะครับเรายิ่งทอดนะครับอาหารก็จะยิ่งกรอบนะครับมาโอ้โห สีเหลืองสวยมากครับ เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็ตักพักไว้นะครับ รอบแรกนะครับเราก็พักไว้ก่อนนะครับอันนี้คือเราใช้ไฟกลางนะครับเพื่อให้ข้างในเนี่ยมันสุกเต็มที่นะครับพักไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับพอให้มันหายคลายร้อนนะครับก็เร่งไฟแล้วก็เอาปูนิ่มลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบที่2นะครับเร่งไฟขึ้นมานะครับแล้วก็เอาปูนิ่มลงไปอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันกรอบ นะครับ มาแล้วฮะจากนั้นครับแป๊บเดียวนะครับให้มันแบบว่ากระชับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็เอาปูนิ่มขึ้นมาพักไว้นะครับ ก็เริ่มจากการ ผัด ก่อนสักนิดนึงครับ แล้วก็เราก็เติมซอสลงไปนะครับ ผัดให้กลิ่นมันหอมขึ้นมานะฮะเพราะว่าซอสที่เราเตรียมมาเนี่ยครับก็ปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนที่ผัดเนี่ยครับก็ระวังนิดนึงนะครับเรื่องของความร้อนนะครับไข่สุกไปมันจะดูเป็นริมๆๆที่มันไม่น่าทานครับจากนั้นเราก็ใส่ ต้นหอมลงไปครับ หอมเจียวสุดท้ายครับ นะครับ ผัดให้ได้ที่ แล้วเราก็ใส่ปูนิ่มลงไปนะครับ ครับอันนี้คือปูนิ่มที่เราทอดไว้นะครับแล้วก็พักไว้แล้วก็เอามาหั่น แล้วก็เคลือบด้วยซอสผงกะหรี่นะครับ โอ้โห เรียบร้อยฮะสีสวยมากตอนนี้เรามาจัดจานกันเลยดีกว่านะครับเทศกาลแบบนี้เนี่ยเราต้องโชว์ของหน่อยฮะ ใส่ลงไปแล้วอันนี้ก็ปรับ ข้างบนนะครับนี่ เรียบร้อยครับผมนี่โอ้โห และนี่คือเมนูที่เราได้วันนี้นะครับโอ้โหสีเหลืองสวยนะครับกรอบแล้วก็น่ารับประทานด้วยครับ ปาร์ตี้นะครับจบอาหารคาวแล้วก็ต้องตบด้วยของหวานนะครับของหวานเนี่ยวันนี้ที่มอสจะทำก็คือ mille-feuille นะครับ lemon cream ตัวนี้เนี่ยไม่ยากนะครับถ้าใครชอบทำของหวานแล้วรับรองนะครับตัวนี้ง่ายมากแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยถนัดแต่ว่าคือปาร์ตี้เนี่ยยังไงมันต้องมีของหวานเราก็ตั้ง กระทะนะครับให้ร้อนนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนเลย จีนะครับจีไฟเข้าไป มาผสมนะครับเลมอนครีมกันดีกว่าผมว่าเด็กๆชอบมากอันนี้ เราก็มีไข่แดงนะครับ ผสมลงไป แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งครับ แล้วก็แป้งครับ เอาละตอนนี้เรา คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน แล้วก็ ใส่ครีมลงไปครับ แล้วก็ใส่นมลงไปนะครับ ขนมนี่คือต้องตามสูตรเป๊ะๆนะครับไม่งั้นพอสูตรเคลื่อนปุ๊บนี่ ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย ก็ตัวที่เป็นหัวใจสำคัญของ มิลเฟยนะครับที่เราจะทำก็คือตัวเลมอนครีมนี่นะครับต้องทำให้มันอร่อยเพราะว่าตัวนี้คือเป็นตัวที่เรากัดเข้าไปแล้วรสชาติมันจะออกมาเป็นยังไงนี่คือตัวนี้เลยครับ ส่วนตัวมิลเฟย puff pastry นี่นะครับแล้วก็ทำให้มันกรอบแค่นั้นเองครับ ผิว มะนาวครับ เลมอนครีมเราก็ต้องมีมะนาวนะครับก็ใส่มะนาวลงไปครับ นี่รสชาติมันแบบกัดเข้าไปแล้วมีเปรี้ยวๆหน่อยแล้วก็มีวานิลานะครับที่เราจะใส่ลงไปนะครับ โอ้โห หอมแล้วฮะ หลังจากนั้นนะครับก็เราจะทำการเคี่ยวเลมอนครีมนะครับกรองนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ไฟอ่อนๆนี่แหละครับ มิลเฟยโอ้โห เราเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับจนให้มัน ออกมาเป็นลักษณะนี้ครับผม เอาละผมว่าได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ เอาครีมนะครับที่เราเคี่ยวนะครับไปพักในตู้เย็นนะครับผมว่า แป้งพัฟเพสทรีของเรานะครับก็ น่าจะ เกรียมได้ที่แล้วนะครับ สีสวยสีน้ำตาลประมาณนี้แหละครับ โอเคเรียบร้อยครับ แหมมือใหม่หัดขับจริงๆครับนี่ดู ปึ๊บ เอาละชั้นแรกเรียบร้อยครับแล้วก็ซ้อนชั้นที่2ครับ เอาละชั้นที่2มาแล้ว ครับ เอาละครับชั้นนี้แหละครับปราบเซียนแล้วครับชั้นนี้ ค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆนะครับ โอ้เรียบร้อยครับ แล้วก็เราก็เอามะนาวขูดลงไปนี่ครับ ผงมะนาวขูดเสร็จปุ๊บก็ ประดับด้วย พัฟลงไปนะครับนี่ให้มันมีสีสันหน่อย ปิดท้ายด้วยน้ำตาลไอซิ่งครับ เสร็จแล้วครับผม mille-feuille เลมอนครีม ในวันปาร์ตี้นะครับ ขนมหวานนะครับมีทั้งแป้งแล้วก็น้ำตาลนะครับโอ้โหสองอย่างนี้นะครับตัวการเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราทานเข้าไปนะครับแล้วทำความสะอาดช่องปากได้ไม่ดีเพียงพอเนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดคราบพลักนะครับแล้วก็แบคทีเรียสะสมตามขอบเหงือกและคอฟันของเรานะครับจะทำให้ปัญหาสุขภาพเหงือกตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นเหงือกร่นเหงือกอักเสบมีกลิ่นปากแล้วก็ฟันผุนะครับโอ้โห ซึ่งถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานๆนะครับ รับรองนะครับงานนี้มีถอนฟันแน่นอนนะฮะถ้าไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับเราต้องดูแลกันตั้งแต่สุขภาพเหงือกเลยครับเพราะว่าสุขภาพเหงือกดีนะครับสุขภาพช่องปากก็จะดีตามครับและนี่เลยครับตัวช่วยของมอสครับนี่ มอสใช้ยาสีฟันพาโรดอนแท็กซ์นะครับมีส่วนผสมของเกลือโซเดียมไบคาร์บอเนตนะครับสูงถึง 67% นะครับจึงช่วยขจัดคราบแบคทีเรียสะสมได้ดีกว่าถึง 4 เท่าครับขอย้ำนะครับ 4 เท่าจึงช่วยลดและป้องกันปัญหาสุขภาพเหงือกครับนี่แหละครับมอสก็เลยอยากให้ทุกคนนะครับเริ่มดูแลตั้งแต่สุขภาพเหงือกเลยนะครับใช้ได้ทุกวันสำหรับปฏิภาณจานเด็ดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเพียงสแกน QR code นะครับที่ขึ้นอยู่ตามนี้นะครับแล้วก็ใส่โค้ดส่วนลดเฉพาะรายการของเรานะครับรับส่วนลด on top และจัดส่งฟรีนะครับ1 ตุลาถึง 31 ธันวาคม 2564 นี้ครับเป็นไงครับวันนี้สำหรับ 2 เมนูนะครับที่ปฏิภาณจานเด็ดจัดให้กับทุกๆท่านนะครับก็หวังว่าใครจัดปาร์ตี้นะครับก็เอาอันนี้ไปใช้รับรองหายห่วงแน่นอนครับก็สำหรับ EP นี้นะครับก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับ EP หน้าจะเป็นอะไรนะครับติดตามให้ได้นะครับวันนี้สวัสดีครับ ปฏิภาณจานเด็ด